สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธนพร พรมสาร วันนี้จะมาอธิบายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องแคลคูลัสเบื้องต้น ในหัวข้อ ลิมิตของฟังก์ชัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ข้อที่ ยี่สิบสาม ลิมิต ค่าสมบูรณ์ของ x ลบสิบห้า ลบแปด ส่วน เจ็ด ลบ x เมื่อ x เข้าใกล้ เจ็ด เราก็จะแทน เจ็ด ลงในสมการ x เลยนะคะ ก็จะเป็น แปด ลบ แปด ส่วน เจ็ด ลบ เจ็ด ก็จะได้เป็น ศูนย์ ส่วน ศูนย์ ศูนย์ ส่วน ศูนย์ เราก็ต้องทำต่อนะคะ แต่ว่าตราบใดที่ค่าสมบูรณ์ยังอยู่ทำอะไรไม่ได้ต้องปลดออกก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น x x เป็น เจ็ด เจ็ด ลบ ห้า ได้ลบแปดนะคะ เป็นค่าสมบูรณ์ของลบแปดนะคะ เรารู้เลยว่าติดลบ ค่าติดลบเวลาอยู่ในค่าสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ค่าสมบูรณ์ของ x จะปลดออกมาเป็นลบ x ทันทีนะคะ ค่าสมบูรณ์ติดลบปลดออกมาติดลบเพื่อให้มันเป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็นลิมิตของลบ x บวกสิบห้าลบแปดส่วนเจ็ดลบ x เท่ากับ เราก็จะได้เป็นสิบห้าลบแปดได้เจ็ดลบ x ส่วนเจ็ดลบ x นะคะ ข้อนี้ไม่ต้องแทนเลยนะคะ แล้วก็ตัดกันได้เลย ตัดออกมาก็จะได้เป็นหนึ่งนะคะ ข้อนี้ก็ตอบหนึ่งได้เลยนะคะ